อืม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  ใช้กล้องหน้าถ่าย ทุกคนครับในระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังจัดกระเป๋าอยู่นะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าจะจัดกระเป๋าทำไม ก็ อาทิตย์หน้าไม่ใช่อาทิตย์หน้า อาทิตย์ หน้าตอนถ่ายนะฮะ มันจะเป็น วันหยุดวันหยุดครึ่งเทอมหนึ่งอาทิตย์พอดีของโรงเรียนนะฮะ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยไปเที่ยว สี่วัน ส่วนวันพรุ่งนี้ที่ตอนพรุ่งนี้ที่ถ่ายอยู่ ก็จะไปฉีดวัคซีนด้วยนะซึ่งคลิปนี้ประเด็นหลักก็คือ อาการว่าอาการเป็นยังไงหลังฉีดวัคซีนซึ่งผมคิดว่าไม่น่าเป็นไรนะเพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้เหมือนกัน อืม
ลืมตาลูก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เสร็จแล้ว
อ้าว
ยังไง ยังไง เจ็บตั้งนานแล้วนะ พี่เอาเข็มทิ้งไปแล้วเพิ่งรู้สึกเหรออ๋อ โอเคไหมครับ
เออ
เออ ก็ ช่วยครับ คลิปนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะก็คือ เอ่อดูอาการของผม ผมจะมาสรุปในแต่ละวันนะว่า อาการเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็วันที่หนึ่งวันที่ วันศุกร์ที่สิบห้านะฮะ ไม่มีอะไร ก็ปวดแขนเวลายกนิดนึงก็ไม่นิดแหละก็ปกติตามที่ฉีดวัคซีน นะฮะ จากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มก็คือเหมือนเดิม หมดเลย นะฮะอืม ไม่ได้รู้สึกปวดท้องปวดหัวอะไรอย่างนี้ ปวดท้องไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่ามีอาการปวดท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันก็น่าจะมีแค่นี้นะวันนี้ ก็เดี๋ยวไปเจอวัน พรุ่งนี้นะกันนะวันที่สอง นะวันนี้คือวันที่หนึ่ง ไปเจอกันวันที่สองอ่ะ นี่เราก็สู่วันที่สองฮะ วันนี้ ก็ ยังไม่ได้ร้ายแรงมาก นะก็ มีตัวรุมๆนิดหน่อยช่วงบ่ายนะ ช่วงเช้าเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะแค่ มันจะตึงๆตรงแขน ประมาณตรงนี้นิดหนึ่งนะเนี่ย แล้วก็ ช่วงบ่ายก็จะ เหมือนเป็นไข้นะและหลังจากนั้นก็ ไม่ได้มีอาการอะไรแล้วก็ยังปกติดีนะก็ นิดนึงปวดแขนนิดนึงแบบนี้ ถ้าไม่ทำอะไรมันไม่ปวดไง ถ้ายกแบบเนี้ยมันก็จะนิดนึงนะฮะ ก็วันนี้น่าจะมีแค่นี้นะ คลิปนี้อาจจะแบบสั้นมากนะอาจจะแบบสั้นแบบสองนาทีอะไรเงี้ยอาจจะสองนาทีเออก็วันนี้เนี่ย วันที่สอง เดี๋ยวไปเจอพรุ่งนี้นะ โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะสำหรับวันที่สามเนี่ยผม ลืมอัดนะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็สำหรับวันที่สามกับวันที่สี่ก็เหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ นี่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 ขยับได้ปกติเลยนะฮะขยับเร็วแบบเมื่อกี้ปวด เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน นะ เอ่อ น่าจะมีแค่นี้นะสำหรับวันที่สามกับวันที่สี่ผมว่าวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดก็น่าจะเป็นเหมือนกัน นะฮะอืม อืม น่าจะเหมือนกันนะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่วันที่หกเลยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ เออเหมือนเดิมก็คือเหมือนเดิมก็คือปกติดีนะก็คือสบายดีนะ ก็เหมือนเดิมนะอืมไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันที่หก วันนี้ไม่ใช่อะไรวันที่ห้านะวันนี้วันที่ห้าไม่ใช่วันที่หกปัดเท่า โอเค ก็ อืมมันก็น่าจะไม่มีอะไรนะวันที่หกวันที่เจ็ดนะวันที่แปดก็เดี๋ยวนับวันที่แปดด้วยแล้วกันนะ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ วันที่หก ไปต่อวันที่ไม่ใช่วันที่หกวันที่หกจังเลยนะวันที่ห้านะไปต่อวันที่หกกันเลยโอ้โหเย่ โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันที่แปดแล้วนะก็เป็น ผมคิดว่าน่าจะวันจบแล้วนะน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะฮะเพราะว่า มันไม่ไม่น่าจะมีอะไรหลังจากนี้แล้ว นะเพราะว่าวันที่หกวันที่วันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดเนี่ยก็คือ อาการปกติทุกอย่างดีเลยนะจะจะจะทำอย่างนี้ทุกวันนะฮะ มันก็ ไม่ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ ที่มาวันนี้เนี่ย ที่เข้าวันที่หกวันที่เจ็ดมาเนี่ย เพราะว่า ลืมถ้าใครดูมาถึงจุดนี้นะก็ คอมเมนต์คำว่าโคตรลืมนะ เอ่อแก้ไขแก้ไข แก้ไขคอมเมนต์ที่เขียนว่าลืมก่อนหน้านี้นะแล้วแล้วเปลี่ยนเป็นโคตรลืมแทนนะเพราะว่าลืมลืมเยอะมากเลยนะคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับแล้วดูอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย เดี๋ยว ก็ คอมเมนต์โคตรลืมใช่ไหมแล้วก็คอมเมนต์เผื่อใครไปฉีดมาแล้วก็อาจจะคอมเมนต์อาการไว้ก็ได้นะถ้าอยากคอมเมนต์นะอือ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย <gasps> เย้